ดู เห็นเนื้อกุ้งเป็นชิ้นๆเลยเห็นไหม บอกเลยว่าอร่อยมาก ทำกินบ่อยมาก ลองทำดูนะชาวโลกไม่ยากเลย ง่ายๆอีกแล้ว <laughs> ง่ายตลอดเลย ใครจะตำแบบละเอียดก็ได้นะ หรือจะตำแบบหยาบๆก็ได้ แต่เจ๊ชอบแบบหยาบๆนะ เพราะเวลาเคี้ยวจะได้เจอเนื้อกุ้งเป็นตัวๆด้วย เอาแค่พอประมาณ เนี่ยแค่นี้ได้แล้วเนี่ย มะม่วงลูกน้อยๆนะ แต่เปรี้ยวมาก เหมาะกับการตำน้ำพริกนะ เปรี้ยวมากเลย
ซูมนี่นะ
เจ๊จะใช้พริกขี้หนู1กำมือนะ นี่ ใครชอบเผ็ดใส่เผ็ดนะ แล้วก็หัวหอมแดงนะ1กำมือ สูตรบ้านเจ๊นะ เขาจะใช้แค่หัวหอมแดงกับพริกขี้หนูนะ แต่ว่าคนทั่วไปบางคนเขาก็ใส่กระเทียมนะ เราก็กลัวในหน้านะ ใส่กระเทียมไว้ด้วยก็ได้สัก3ลูกนะ จะได้ครบเครื่องเนาะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปนะ กะปิจะใช้ประมาณ ช้อนหนึ่ง ไม่ถึงช้อนดีอ่ะ เอาออกหน่อยนิดนึงก็ได้ ดูก่อน ใครไม่ชอบเยอะกลัวเหม็นก็ใส่น้อยๆก็ได้นะ ดูสิบอกเลยว่าน่าจะเผ็ดนะเนี่ย น้ำตาลปี๊บช้อนหนึ่ง ชูรสนะ ใครไม่กินไม่ต้องใส่เนาะ สีพริกชอบแหลกตำแหลกนะ แต่เจ๊ชอบหยาบๆ โอเคเลย ก็ เจ๊ใส่กุ้งแห้งลงไป กุ้งแห้งอันเนี้ยเจ๊ได้มาจากบางชันนะ หมู่บ้านไร้แผ่นดินบอกเลยว่าอร่อยมาก ไม่เค็ม ใส่เยอะๆชอบ แล้วก็ใส่มะม่วงนะ ครกมันเล็กไปหรือเปล่าเนี่ย ครกเล็กไปหน่อย มะม่วงเปรี้ยวสุดๆเลย ดูสีน่ากินมาก ตำให้มันเข้ากันนะชาวโลก ตำนิดนึงเพราะว่าน้ำมะม่วงมันจะได้ออกนะ จะเปรี้ยวๆหวานๆนะ ตำออกมาให้ได้3รสนะ แต่ถ้าใครชอบรสไหน ก็ใส่รสนั้นนำก็ได้นะ แต่เจ๊ชอบ3รส อุ้ยหอมกะปิ หอมกุ้งแห้ง หอมมะม่วง หอมกะ กิน บอกได้เลย นึกถึงสมัยก่อนเลย แม่ชอบตำให้กินนะ น่ากินมาก ตำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะ ให้น้ำมะม่วงมันออก เจ๊ใส่กุ้งแห้งเยอะมากอะ ชิมดิ น่าจะได้แล้วนะ เดี๋ยวเจ๊ชิมก่อน โดนเลยชาวโลก แซ่บมาก ได้ละ เสร็จแล้วน้ำพริกมะม่วงของเรา น่ากินไหม ออกมา3รสเลย บอกเลยว่าคลุกข้าวอร่อยมาก กินกับไข่ชะอมก็เข้ากันดีนะ หรือจะปลาเค็มก็ได้นะ ปลาเค็มอะไรก็ได้นะ ถ้าเป็นปลาสลิดนะ โอ้โห ยิ่งดีเลย ปลาทูก็อร่อยนะ ชาวโลกลองดู ลองทำดูนะชาวโลกไม่ยากเลย ง่ายๆอีกแล้ว <laughs> ง่ายตลอดเลย ถ้าชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย สวัสดีชาวโลก